สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูคอนเทนต์ว่าจะหาคนเก่งๆนักขายเทพๆจากไหนนะ หายากเหลือเกินนะครับ หลายๆคนมีปัญหาเรื่องนี้ ฟังจากผมมาเลยนะครับ อย่างแรกนะก็คือกลุ่มนักขายที่ เรารู้จักอยู่แล้ว นี่คิดอะไรไม่ออกก็คือคนรู้จักนะครับ ถ้าพอจะรู้ว่าใครแววดีอย่างเงี้ย แล้วก็น่าสนใจนะครับ คุยได้เลยข้อดีคือด้วยความรู้จักกันเนี่ย มันก็จะทำให้การสนทนาในมุมนี้มันง่ายนะครับ หรือว่าอย่างที่สองนะก็คือคนรู้จักของลูกน้องเราเนี่ยแหละ โดยเฉพาะลูกน้องระดับ top sales อ่ะเขาน่าจะพอรู้บ้างว่าใครเป็นเพื่อนเขาที่มีศักยภาพ นะครับ จะได้ชวนได้ถูกคนเนาะเอากลุ่มนี้ไว้นะครับ จะได้ทำการเชิญชวนได้ง่ายนะครับ อาจจะมีค่าตอบแทนให้กับลูกน้องเราซะหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็กลุ่มที่2นะ กลุ่มที่3ครับ อันนี้อย่าลืมเลยครับ ก็คือการทำให้บริษัทเรามันน่าทำงาน เวลาเราไปประกาศตามเว็บเนาะ เราต้องใช้เว็บไซต์ ประกาศรับสมัครงานทั่วๆไปแล้ว มันก็จะมี JobDB Job Top Gun Job Thai นะครับ แต่ละที่มัน ก็จะมีความแตกต่างแบบมีนัยสำคัญเนาะ อย่าง JobDB มันก็จะแบบเน้นบริษัทใหญ่หน่อย ถ้าเราบริษัทเล็กมากอ่ะมันจะยาก แต่ Job Thai Job Top Gun ก็จะดีหน่อยตรงมี SME มีบริษัทคนไทยเยอะนะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดู นะ ทีนี้ไอตอนเขียนเชิญชวนบริษัทอ่ะเราจะต้องเขียนให้มันแบบน่าทำงานอ่ะ บริษัทเรากำลังจะเติบโตอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ มีเป้าหมายจะเข้าตลาดภายใน3ปี5ปี คือไอ้เรื่องพวกนี้คนสมัครอ่ะเขาอ่านนะ อ่านก็หมายความว่าเขาอยากทำ อยากจะทำกับบริษัทที่มันมีอนาคตอ่ะ นะ เพราะงั้นการเขียน vision mission ให้มัน ดูน่าเชื่อถือนะครับ ดูน่าทำงานเนี่ย หลายบริษัทเนี่ยชอบเขียนแค่ว่า สมัครด่วน <laughs> urgently request แต่ว่าบริษัทไม่เขียนอะไรสักอย่างนะครับ อย่างนี้คนที่มันเก่งมันก็ไม่อยากทำดิใช่ป่ะ ดังนั้นเราต้องเลือกบริษัทที่มันแบบ การเขียน vision mission พวกนี้มันจะต้องดูมีอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่แบบ ทำให้คุณมีโอกาสได้คนเก่งๆมาส่งใบสมัครเยอะมากนะ อันนี้ต้องฝากจริงๆนะครับ อย่างที่5ครับคือการใช้บริการจากพวก Headhunter Recruiter ถ้าไม่ได้หาระดับ Key Account ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายสูงมาก หาก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะเก่งไหม แต่การใช้ Recruiter Headhunter โดยเฉพาะตำแหน่งที่มันเจาะจงเนี่ย Key Account เนี่ย แน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมานะ แต่ข้อดีก็คือมันก็จะ มีระบบจัดหาที่ มีตัวเลือกให้เราอะนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกสัมภาษณ์หรือว่าไม่เอาก็ได้ตามบริการที่ใช้ แล้วก็จะได้คนที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเรามากขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นอย่างที่4นะ อย่างที่5คือการใช้ LinkedIn ประกาศรับสมัครงานครับ อันนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรมันก็ฟรีด้วย LinkedIn เนี่ยข้อดีคือถ้าบริษัทเราจะแนวแนวทันสมัยหน่อย tech เนี่ย หรือเป็นสตาร์ทอัพนะครับ หรือว่าเป็นบริษัทใหญ่จะมีความได้เปรียบสูงมาก นะครับจาก LinkedIn ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ วิธีแบบเอาคนเก่งๆ วิ่งเข้ามาสมัครงานกับเราเนาะแต่ว่าผมคิดว่าแก่นแท้ที่สุดที่คนอยากสมัครนะหนึ่งก็คือประกาศให้มันถูกที่นะครับสองก็คืออย่าลืมเขียนโฆษณาบริษัทว่าเรามี culture ที่ดี เราน่าทำงาน vision เราดีอย่างเงี้ย มีสวัสดิการอะไรคือใส่ไปให้มันน่าทำงานนะ ใส่เอาใจคนสมัครนะจำไว้ต้องเอาใจคนสมัครดูมีอนาคตอย่างเงี้ย แล้วก็ประกาศให้มันถูกที่นะครับ เช่นอย่างเราบริษัทต่างจังหวัดเราอาจจะ JobThai JobDB พอ แต่ถ้าเราบริษัทใหญ่เนี่ยเราก็ใช้ LinkedIn กับ JobDB อะไรพวกนี้มันก็จะ work นะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาคนรู้จักในบริษัทเนี่ยไปหาคนรู้จักมาด้วย การใช้คนรู้จักย่อมง่ายกว่านะ แต่ต้องมั่นใจว่าบริษัทเรามันน่าทำจริงๆนะ เพื่อนเพื่อนเขาถึงจะกล้าแนะนำให้คนอื่นมาทำงานกับเรานะครับ หรือถ้าใครอยากจะมาเรียนต่อนะครับ วันที่ 18-19 นะครับ Sales Director เปิดและคนลงเพียบเลยนะ เราเจอกันนะครับ กับคอนเทนต์พรุ่งนี้ สวัสดีครับ